บริหารจัดการตัวเอง การมีคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยมนั้นไม่เพียงพอ เราจำเป็นต้องจัดการคุณสมบัติเหล่านั้นด้วย ลาโรชฟูโก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ดไวท์ ดี ไอเซนฮาวว์ กลับจากขบวนพาเหรดฉลองการรับตำแหน่งแล้วก้าวเข้าสู่ทำเนียบขาวเป็นครั้งแรกในฐานะประธานาธิบดีตอนหัวค่ำ ในขณะที่เขากำลังเดินเข้าไปในพื้นที่พักอาศัยของประธานาธิบดีนั้น หัวหน้าพนักงานประจำครัวเรือนของเขาก็ยื่นจดหมายสองฉบับที่ถูกนำมาส่งในวันนั้น และระบุหน้าซองว่า รับเฉพาะห้ามเปิดเผยให้กับเขา ไอเซนฮาวว์ตอบในทันทีว่า อย่าเอาจดหมายที่ยังอยู่ในซองมาให้ผมอีก เขาพูดอย่างหนักแน่น ผมมีลูกน้องไว้ทำสิ่งเหล่านี้ เจ้ายศเจ้าอย่างอะไรเช่นนี้ การได้เป็นประธานาธิบดีทำให้เขาลืมตัวหรือนี่ ไม่ใช่เลย ไอเซนฮาวว์ตระหนักได้ต่างหากว่าเหตุการณ์ที่ดูเหมือนจะไม่สลักสำคัญนี้สื่อถึงอะไร คำตอบคือ อาการขององค์กรที่ไร้ระเบียบ และไร้ประสิทธิภาพทุกอย่างไม่จำเป็นต้องผ่านมือเขา ใครเป็นคนตัดสินว่าจดหมายเหล่านั้นสำคัญ เพราะเหตุใดจึงไม่มีใครกลั่นกรองมันมาก่อน ภารกิจสำคัญลำดับแรกที่เขาทำหลังจากเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีคือ การจัดการให้ทำเนียบประธานาธิบดีกลายเป็นหน่วยงานที่มีระเบียบ มีประสิทธิภาพ และดำเนินการอย่างราบรื่น เช่นเดียวกับกองทัพที่เขาเคยเป็นนายพลมาก่อน เหตุผลไม่ใช่เพราะเขาไม่อยากลงมือทำงานเอง แต่เป็นเพราะทุกคนล้วนมีหน้าที่รับผิดชอบของตัวเอง และเขาก็ไว้วางใจและให้อำนาจแก่คนเหล่านั้นในการทำงานของพวกเขา หัวหน้าคณะทำงานของเขาอธิบายไว้ในภายหลังว่า ท่านประธานาธิบดีจะจัดการกับสิ่งที่สำคัญที่สุด ส่วนผมจัดการกับสิ่งที่สำคัญรองลงมา ภาพลักษณ์ที่เห็นได้ทั่วไปของไอเซนฮาวว์คือ ภาพของชายผู้เล่นกอล์ฟ แต่ในความเป็นจริงแล้วเขาไม่ได้ชอบอู้งาน เวลาว่างที่เขามีนั้นเกิดจากการบริหารจัดการอันเข้มงวด เขารู้ดีว่าคำว่าเร่งด่วนกับสำคัญนั้นไม่เหมือนกัน และงานของเขาก็คือการเรียงลำดับความสำคัญ มองภาพรวม และวางใจให้ผู้ใต้บังคับบัญชาทำงานที่ถูกจ้างมาให้ทำ คนส่วนใหญ่อาจไม่ได้เป็นประธานาธิบดีของประเทศ หรือแม้แต่ประธานบริษัท แต่หลังจากเราเจริญก้าวหน้าในชีวิต ระบบระเบียบและกิจวัตรการทำงานเดิมๆ ที่เคยช่วยให้เรามาถึงจุดที่เราอยู่ในปัจจุบันอาจไม่เพียงพอ ที่จะช่วยให้เราอยู่ในจุดนี้ได้ตลอดไป ในช่วงที่เรายังวาดฝันหรือประสบความสำเร็จแค่เพียงเล็กน้อย เราอาจมีพฤติกรรมแปลกๆได้ และสามารถทดแทนความไร้ระเบียบด้วยการทำงานหนักกับโชคเล็กๆน้อยๆ แต่เราทำแบบนั้นเวลาที่มีตำแหน่งใหญ่โตแล้วไม่ได้ หากคุณไม่สามารถเติบโตพร้อมกับการจัดระเบียบได้ ความสำเร็จอาจทำลายคุณเสียด้วยซ้ำ ลองเปรียบเทียบระบบการจัดการทำเนียบขาวของไอเซนฮาวกับบริษัทรถยนต์อันฉาวโฉ่ที่ก่อตั้งโดยจอห์น เดโลเรียน หลังจากที่เขาลาออกจากบริษัท จี เอ็ม เพื่อมาผลิตรถยนต์แห่งอนาคตในชื่อแบรนด์ของตัวเอง ทั้งนี้เวลาได้ผ่านมาหลายทศวรรษแล้ว หลังจากบริษัทดังกล่าวล้มไม่เป็นท่า และหากทุกวันนี้เราจะคิดว่าสาเหตุเป็นเพราะเขามีความคิดที่ล้ำสมัยจนเกินไปก็คงไม่แปลก แต่ความจริงแล้วความก้าวหน้าและความตกต่ำของเขาเป็นผลมาจากการที่เป็นคนหลงตัวเองที่หิวกระหายอำนาจ จนทำลายวิสัยทัศน์ของตัวเองและผลาญเงินของคนอื่นไปเป็นล้านล้านดอลลาร์ต่างหาก ซึ่งเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้ในทุกยุคทุกสมัย เดโลเรียนปักใจเชื่อว่าวัฒนธรรมเรื่องระเบียบวินัยของบริษัท จี เอ็ม นั้นปิดกั้นผู้มีความคิดสร้างสรรค์อันยอดเยี่ยมอย่างตัวเขา ดังนั้น ตอนที่เขาออกมาก่อตั้งบริษัทของตัวเอง เขาจึงจงใจทำทุกอย่างให้ต่างออกไป รวมถึงล้มล้างแนวคิดกับวิธีปฏิบัติทางธุรกิจที่ได้รับการยอมรับกันทั่วไป แต่ผลลัพธ์ที่ออกมากลับไม่ใช่สถานที่พักใจอันแสนอิสระและสร้างสรรค์ ในแบบที่เขาจินตนาการไว้อย่างไร้เดียงสา แต่เป็นองค์กรที่เต็มไปด้วยการเล่นการเมืองความไร้ประสิทธิภาพ และการทุจริตติดสินบน จนกระทั่งบริษัทเริ่มพังทลาย จึงลงเอยด้วยการหันไปทำเรื่องผิดกฎหมายและฉ้อโกง ทำให้บริษัทขาดทุนราว สองร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ในท้ายที่สุด เดโลเรียนนั้นล้มเหลวทั้งในฐานะรถและบริษัท เพราะมันถูกบริหารจากบนลงล่าง โดยมีการจัดการที่ย่ำแย่จากผู้นำสูงสุดของบริษัท นั่นคือตัวเดโลเรียนเองที่เป็นปัญหา เมื่อเทียบกับไอเซนฮาวแล้ว พวกเขาทั้งสองคนทำงานตลอดเวลาเหมือนๆกัน แต่ผลลัพธ์กลับออกมาแตกต่างกันมาก ผู้บริหารคนหนึ่งเล่าไว้ว่า เดโลเรียนนั้นมีความสามารถในการมองเห็นโอกาสที่ดี แต่เขาไม่รู้ว่าจะสานต่ออย่างไร ส่วนผู้บริหารอีกคน อธิบายถึงรูปแบบการบริหารของเขาว่า เป็นเหมือนการวิ่งไล่ตามลูกโป่งหลากสี ซึ่งแปลว่าเขาวอกแวกและละทิ้งโครงการหนึ่ง เพื่อหันไปทำอีกโครงการหนึ่งอยู่ตลอดเวลา เขาอาจเป็นอัจฉริยะก็จริง แต่น่าเสียดายที่แค่นั้นยังไม่เพียงพอ เดโลเรียนได้สร้างวัฒนธรรมองค์กรที่เปิดโอกาสให้อีโก้มีอิสระ น่าจะด้วยความไม่ตั้งใจ ด้วยความที่เชื่อมั่นว่าเขาจะประสบความสำเร็จต่อไปเรื่อยๆ เดโลเรียนจึงดูแคลนแนวคิดเกี่ยวกับวินัย การจัดระเบียบ หรือการวางกลยุทธ์ ลูกจ้างของเขามักไม่ได้รับการชี้แนะแนวทางอย่างเพียงพอ และในบางครั้งยังถูกคำสั่งในเรื่องยิบย่อย ประดังประเดใส่ เดโลเรียนมอบหมายงานให้คนอื่นไม่เป็น ยกเว้นกลุ่มลูกสมุนที่ได้ทำงาน เพราะเชื่อฟังเขาอย่างไม่ลืมหูลืมตา มากกว่าเพราะความสามารถหรือทักษะที่มี อีกทั้งเขายังมาทำงานสายหรือใจลอยอยู่เป็นประจำอีกด้วย นอกจากนี้บรรดาผู้บริหารยังได้รับอนุญาตให้ใช้เงินบริษัทไปกับกิจกรรมเสริมนอกเหนือจากงาน รวมถึงได้รับการส่งเสริมอย่างเปิดเผยให้รับงานนอกที่จะเป็นประโยชน์กับเจ้านาย ถึงแม้บริษัทจะต้องเสียผลประโยชน์ก็ตาม ซี อี โอ อย่างเดโลเรียนมักจะบิดเบือนข้อเท็จจริงที่นำเสนอต่อผู้ลงทุน ผู้บริหารด้วยกันเอง หรือบริษัทซัพพลายเออร์ แล้วพฤติกรรมแบบนี้ก็แพร่หลายไปทั่วทั้งบริษัทด้วย เช่นเดียวกับผู้คนทั้งหลายที่ถูกปีศาจในใจเข้าสิง การตัดสินใจของเดโลเรียนถูกผลักดันด้วยทุกสิ่ง ยกเว้นสิ่งที่มีประสิทธิภาพ จัดการได้ หรือมีความรับผิดชอบ แทนที่จะพัฒนาหรือปรับปรุงระบบการทำงานที่เขาเคยพบเจอที่บริษัท จี เอ็ม เขากลับโยนระบบระเบียบออกนอกหน้าต่างบริษัทไปเลย และผลที่ตามมาก็คือความยุ่งเหยิง ไม่มีใครทำตามกฎ ไม่มีใครรับผิดชอบ และแทบไม่มีงานใดเสร็จสิ้น สาเหตุเดียวที่บริษัทของเขาไม่ได้พังพินาศไปโดยทันที เป็นเพราะเดโลเรียนเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการโฆษณาประชาสัมพันธ์ จึงสามารถทำให้ทุกอย่างยังคงดูดีอยู่ได้ จนกระทั่งรถยนต์คันแรกๆที่บกพร่องเริ่มออกจากโรงงานผลิต ไม่แปลกใจที่รถยนต์ยี่ห้อเดโลเรียนนั้นห่วยแตก ไม่ประสบความสำเร็จ และต้นทุนต่อหน่วยเกินงบไปอย่างมหาศาล พวกเขามีตัวแทนจำหน่ายไม่เพียงพอ และในขณะเดียวกันก็ไม่สามารถจัดส่งรถยนต์ให้กับตัวแทนจำหน่ายที่มีอยู่ได้ นอกจากนี้ การเปิดตัวรถยนต์ดังกล่าวยังเป็นหายนะอีกด้วย บริษัท เดโลเรียน มอเตอร์ ไม่สามารถพลิกฟื้นกลับมาได้อีกเลยหลังจากนั้น ดูเหมือนว่าการเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมนั้นเป็นเรื่องยากจริงๆ ก็แล้วใครจะไปรู้ล่ะ เดโลเรียนบริหารจัดการตัวเองไม่ได้ เขาจึงมีปัญหากับการบริหารจัดการคนอื่น ทั้งยังเป็นตัวการที่ทำให้ทั้งเขาและความฝันของเขาต้องล้มเหลว ว่าแต่การบริหารจัดการนี้คือรางวัลสำหรับคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ และความคิดใหม่ๆ จนกลายเป็นดาวเด่นได้อย่างนั้นหรือ คำตอบคือใช่ครับ เพราะท้ายที่สุดแล้วเราทุกคนย่อมต้องกลายเป็นผู้ใหญ่ที่ทำหน้าที่ควบคุมดูแลสิ่งต่างๆ ผู้ใหญ่แบบที่เราเองต่อต้านในอดีตนั่นแหละ แต่ส่วนใหญ่แล้วคนเรามักหยิ่งทะนงและคิดว่า ตอนนี้ฉันมีอำนาจจัดการแล้วทุกอย่างจะต้องต่างออกไป คุณลองนึกถึงไอเซนฮาวดูสิ เขาเป็นถึงประธานาธิบดีที่เป็นบุคคลผู้ทรงอำนาจที่สุดในโลก เขาย่อมสามารถปล่อยตัวตามสบาย แล้วทำทุกสิ่งตามอำเภอใจได้ หากเขาทำตัวไร้ระเบียบ คนอื่นก็ทำได้ แค่ก้มหน้ารับสภาพไป เราเคยมีประธานาธิบดีประเภทนี้มาแล้วหลายคน แต่เขากลับไม่ทำเช่นนั้น เขาเข้าใจดีว่าอเมริกาต้องการระบบระเบียบและความรับผิดชอบ ซึ่งล้วนสำคัญกว่าสิ่งใดก็ตาม ที่เกี่ยวข้องกับตัวเขาโดยตรง หรือมีความสำคัญสำหรับตัวเขา ประเด็นที่น่าสลดเกี่ยวกับเดโลเรียนก็คือ แนวคิดทั้งหลายของเขานั้นยอดเยี่ยม เช่นเดียวกับแนวคิดของคนที่มีความสามารถทั้งหลาย รถยนต์ของบริษัทเขาเป็นนวัตกรรมที่น่าตื่นตาตื่นใจ และควรจะใช้งานได้จริง เพราะเขามีทั้งทรัพยากรและทักษะที่จำเป็น แต่อีโก้ของเขาและความไร้ระเบียบที่เป็นผลพวงจากอีโก้นั้นกลับขัดขวางไม่ให้องค์ประกอบต่างๆมาผสมผสานกัน ซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับพวกเราหลายคนเช่นกัน เมื่อคุณประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ความรับผิดชอบของคุณก็จะเริ่มเปลี่ยนไป ในแต่ละวันคุณจะลงมือทำน้อยลงเรื่อยๆ และต้องตัดสินใจมากขึ้น นั่นคือธรรมชาติของการเป็นผู้นำ การเปลี่ยนแปลงดังกล่าวต้องอาศัยการพิจารณาตัวตนของคุณใหม่อีกครั้ง แล้วปรับปรุงให้เป็นปัจจุบัน ทั้งยังต้องอาศัยความถ่อมตัวพอสมควร เพื่อให้คุณยอมปล่อยวางแง่มุมที่สนุกสนาน หรือน่าพอใจของงานเดิม รวมถึงการยอมรับว่าคนอื่นอาจมีคุณสมบัติเหมาะสมกว่า หรือเชี่ยวชาญมากกว่าคุณในเรื่องที่คุณคิดว่าตัวเองเก่ง หรืออย่างน้อยที่สุดก็คือการยอมรับว่าคุณไม่ควรใช้เวลากับงานเหล่านั้นแล้ว และควรให้คนอื่นทำแทนจะดีกว่า แน่นอนว่าการมีส่วนร่วมในเรื่องเล็กๆน้อยๆอยู่ตลอดเวลานั้นเป็นเรื่องน่าสนุก ทั้งยังอาจช่วยให้เรารู้สึกว่าตัวเองสำคัญ เพราะเป็นคนที่ถูกเรียกให้มาแก้ปัญหาเร่งด่วนอยู่เสมอ เรื่องเล็กๆน้อยๆเหล่านี้มีมาให้จัดการอย่างไม่หยุดหย่อน และมักทำให้คนเรารู้สึกดี ส่วนภาพรวมนั้นมองเห็นได้ยากและอาจไม่น่าเพลิดเพลินเสมอไป แต่นี่คือหน้าที่ของคุณ หากคุณไม่มองภาพรวมเพราะมัวแต่ยุ่งอยู่กับการเล่นบทหัวหน้าคนสำคัญ แล้วใครจะทำหน้าที่นี้แทนคุณล่ะ อย่างไรก็ตาม ระบบการทำงานที่ถูกต้องเหมาะสมนั้นไม่มีอยู่จริง บางครั้งการกระจายอำนาจอาจเป็นวิธีที่ดีกว่า บางครั้งการมีลำดับชั้นบังคับบัญชาที่ชัดเจนอาจเป็นวิธีที่ดีกว่า ทุกโครงการและทุกเป้าหมายจำเป็นต้องมีวิธีการที่สอดคล้องกับภารกิจที่ต้องทำให้สำเร็จ บรรยากาศแบบผ่อนคลายและสร้างสรรค์อาจจะเข้าท่าที่สุดสำหรับสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ หรือคุณอาจจำเป็นต้องบริหารจัดการจากระยะไกล หรืออาจจะเป็นการดีที่สุดหากทุกคนทำงานแบบเจอหน้ากัน ประเด็นสำคัญคือคุณต้องเรียนรู้ที่จะบริหารจัดการตัวเองและคนอื่น ก่อนที่คู่แข่งในอุตสาหกรรมของคุณจะค้นพบและใช้ประโยชน์จากจุดอ่อนของคุณ คนที่บริหารงานแบบจู้จี้จุกจิก และควบคุมทุกรายละเอียดนั้นเป็นคนที่ยึดตัวเองเป็นที่ตั้ง จนไม่สามารถบริหารจัดการคนอื่นได้ และจะทำให้ตัวเองมีภาระล้นเกินอย่างรวดเร็ว เช่นเดียวกับคนมีวิสัยทัศน์ที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ดึงดูด ทว่ากลับหมดความสนใจทันทีที่ต้องลงมือปฏิบัติจริง แต่ที่แย่ไปกว่านั้นคือ คนที่ล้อมรอบตัวเองด้วยพวกประจบสอพอแล้วสร้างโลกส่วนตัวขึ้นมา จนไม่รู้ว่าตัวเองถูกตัดขาดจากความเป็นจริงมากแค่ไหน ความรับผิดชอบนั้นต้องอาศัยการปรับตัวซ้ำๆรวมถึงความชัดเจนกับการตั้งเป้าหมายมากขึ้น ก่อนอื่นจงตั้งเป้าหมายและจัดลำดับความสำคัญในภาพรวมสำหรับองค์กร และสำหรับชีวิตของคุณเอง ต่อจากนั้นจงลงมือดำเนินการเพื่อสร้างสรรค์ผลงานออกมา และคอยติดตามสังเกตการณ์ จงมุ่งเน้นแค่ที่ผลงานเท่านั้น มีคำกล่าวว่า ปลาจะเริ่มส่งกลิ่นเหม็นจากส่วนหัว และตอนนี้คุณก็ทำหน้าที่เป็นส่วนหัวแล้ว